ดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดี วันนี้ป้าอ้อยก็มาพบกับพี่ป้าน้าอาเหมือนเดิมนะจ๊ะ วันนี้ป้าอ้อยก็จะมาค่ายบอนซี่ วันนี้ไม่มีอะไรมาให้ดูเลย เตรียมอะไรไม่ทัน เพราะว่า เมื่อย <laughs> ปุ๊บวันนี้วันนี้คลิปก็ลงวันนี้วันนี้ก็จะเป็นวันหยุดเนาะวันที่ห้าธันวาป้าอ้อยก็จะจัดโปรโมชั่น ค่ายต้นละหนึ่งร้อยบาท วันนี้ โปรโมชั่นวันพ่อหนึ่งร้อยบาททุกต้น มีย่างละกระถางไม่ใช่ทุกทุกต้นหรอกทุกกระถาง มีกอมีไม่กอแล้วแต่ใครมาก้อนมาลั่งก็แล้วแต่นะจ๊ะอ่าเป็นบอนที่ป้าอ้อยค่ายนี่แหละ แต่ค่ายที่ กระถางละหนึ่งร้อยบาทไม่ใช่หนึ่งต้นนะหนึ่งกระถาง มาเริ่มจากกระถางที่หนึ่งเลย อันนี้คือไก่ ไก่ราชาวดี ไก่ราชาวดีแล้วเมื่อจะมีอีเน่าไปต้นนึงเนี่ยไก่ราชาวดีซ่องต้นอีเน่าหนึ่งต้น หนึ่งร้อยบาท นี่ไก่ราชาวดีบอนเก้าใครยังไม่มีบอนเก้าเดี๋ยวก็ มันเหมือนเตี้ย นี่ไก่ราชาวดีกับอีเน่าในนี้หนึ่งร้อยบาทจ้ะ ต่อไป อันนี้กอที่สอง กอนี้เป็นกอแน่นๆเลยนะจ๊ะอันนี้คือยักษ์ตีเมฆแต่มันยังไม่กัดซี่เมื่อวานป้าอ้อยมาให้ดูแล้วนะที่กัดซี่สวยใช่ไหมมันจะออกซี่ม่วงๆเขี้ยวๆนะเนี่ยยักษ์ตีเมฆแล้วดูเนี่ยลูกวู้นี่นี่ขึ้นไหมตรงนี้อีกแล้ว แน่นไปหมดเลย ป้าอ้อยเลี้ยงมาแล้วมันยุบนั่นแหละ แล้วมันก็ขึ้นมาเงี้ยก็ไม่รู้ว่ามันมันยังไงไม่ได้จับรวมกันนะ เนี่ยอันนี้ยักษ์ตีเมฆเนี่ยแล้วดูนี่มาขึ้นเด่นอยู่ห้างกอนี่มาอีก หนึ่งร้อยบาทจ้ะนี่ยังไม่กัดซี่ไปเลี้ยงเอา ต่อไปอันนี้โชคล้ำส่ำโชคล้ำส่ำอันนี้คือแม่เลยนะมีหัวใหญ่แล้วก็มีลูกที่เห็นเป็นอย่างเงี้ยมันคือป้ายนะเพื่อนๆมันด่างเรื่องอยู่นะ เนี่ยด่างเรื่องด่างแดงด่างเรื่องนะจ๊ะโชคล้ำส่ำนี่ พอตอนแรกอ่ะมันขึ้นมามันเป็นสีชมพูก้อนแล้วพอนั้นมันก็จะมาเป็นสีเรื่องแบบเนี้ยเนี่ย เออแต่นี้สีชมพูมันไปแล้วไงอันนี้หัวใหญ่มีแม่กับลูกหนึ่งร้อยบาท โชคล้ำส่ำ อันนี้ซ่อ ซ่อพิญญา ซ่อพิญญาอันนี้จะบอกว่าหัวใหญ่มากนี่เห็นหัวเลยมีซ้ำซ้ำต้นในหนึ่งหัวซ่อพิญญาหนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวอันนี้ไปมีใส่ปลายก่อน ป้อยยายมันจะกระทั่งใหญ่ เอามาใส่ไว้ซ่อพิญญา หนึ่งร้อยบาท ซ่อ พิน ไม่ใช่ซ่อพิญญาซ่าสั้นกำแพงซ่อพิญญาเนี่ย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 มันจะเป็นอย่างเงี้ยนะ ซ่าสั้น กำแพง นี่บอนเก่าซ่อพิญญามันจะคล้ายๆตาละแม่กุสุมา อันนี้ซ่าสั้นกำแพงซ่าสั้นกำแพงก็จะคล้ายๆกับ ทวายแว่นแต่ทวายแว่นเขาจะมีสะพานหน้าล่างแต่ถ้าเกิดอ่าอะไรนะไอเนี้ยมันก็จะเป็นซี่ไส้บัว นี่นะจ๊ะนี่ ซ่าสั้นกำแพง ต่อไป อันนี้นกหัสดายุโออันนี้มีซี่ต้นฟอร์มกอเลย นกนี่ไม่ค่ายได้ไหมหนึ่งร้อยเนี่ย
เก็บไปเลย
เก็บไว้ก่อนโหมันเสียดายนกปออ้อยชอบ มันก้าวโบราณอันนี้ ล่องตาเมืองหรืออะไรว่า
นี่ตำเมือง
ล่วงตาเมืองล่วงตาเมืองต้นนี้มีแม่และลูก ลูกและแม่โอ้ยจะปอจะบอกหัวใหญ่มากเลยนะล่วงตาเมืองล่วงตาเมืองปลายนะแต่ว่าใบปลายมันรุดไปแล้วนี่ขึ้นมาใบไม้ใบไม้ไม่ค่อยปลาย เดี๋ยวมันจะโผล่เพราะตอนแรกมันสวยดี อันนี้ต้นแม่ใหญ่มากแล้วก็ต้นลูกแม่และลูกหนึ่งร้อยบาทล่วงตะเมือง ต่อไป อันนี้หนุมานออกศึกมีซ่องต้นในหนึ่งกระถางหนึ่งร้อยบาทหนุมานออกศึก หนึ่งร้อยบาท ถาดต่อไป อันนี้ธิดาทศกัณฐ์ธิดาทศกัณฐ์นี่เป็นบอนมีหู้ใต้ใบนะจ๊ะนี่ เขาจะกลายเป็นซี่เขี้ยวซี่แดงนะถ้าเกิดเขาแก้จัดอันนี้มันมีซ่องต้นซ่องต้นในหนึ่งกระถางหนึ่งร้อยบาทจ้ะธิดาทศกัณฐ์ เป็นบอนพวกบอนใบหอกใบใบ ใบยาวใบแล่มนั่นแหละอันนี้รักเอย รักเอยป้ายนะจ๊ะแต่ป้ายนิดเดียว แล้วก็มีลูกหรือไงเนี่ยมันมีซ่องต้นเนี่ยเนี่ยมันมีตรงนี้อันหนึ่งตรงนี้อันมันยุบแล้วพึ่งโพนี่มันป้ายนะแต่ว่าใบมันช้ำน้ำตรงเนี้ยเห็นไหม หนึ่งร้อยบาทรักเอ่ย ใบมันไอ้นี่มันเสียตั้งแต่ช่วงไอ้เนี้ยแต่มันด่างอยู่ อันนี้เพชรมณฑลเพชรมณฑลนี่ก็หนึ่งร้อยบาทนี่ เพชรมณฑลเป็นไม้แยกนอกนะมีหัวเหรอเนี่ย มันจะมีหัวใช่ไหมมีเนี่ยมีหัวนะจ๊ะ แยกนอกแต่คือแยกแบบมีหัวนะไม่ใช่ปาด
มันโตโตแล้วสวยมาก
ไม่ใช่ปาดออกมาเพชรมณฑลเป็นบ่อนเก้า อันนี้ห้องโยกห้องโยกมีซ่องต้นในหนึ่งกระถางหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันจ้ะ ไม่ใช่ห้องโยกพูดผิดเท้าพันตา <laughs> เท้าพันตาหนึ่งร้อยบาท เท้าพันตา ต่อไปอันนี้ผู้เท้าเฝ้าเรือน อันนี้ว่าจะไว้เป็นแม่พันธุ์แต่ผ้าไปมั้งแล้วแหละก็เลยเอามาหนึ่งร้อยบาทนี่ ไซส์ใหญ่ๆเดี๋ยวจดผู้เท้าเฝ้าเรือน จะยกเอามาผ้านี่แหละเดี๋ยวเอามาค่ายก่อนไม่มีใครซื้อเดี๋ยวก็เอาไปผ้าต่อไม่ยาก ผู้เท้า เฝ้าเรือน หนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะผู้เท้าเนี่ยหนึ่งร้อยบาท ต้นเดียวใหญ่ๆแบบนี้เลย หนึ่งร้อย ต่อไป นาลายอวตารนี่อันนี้ก็มีซ่องต้นในหนึ่งกระถางนี่แต่ซี่มันไม่แดงแป๊ดเมื่อเมื่อวานเนาะอันนี้ก็หนึ่งร้อยบาทจ้ะ หนึ่งร้อยบาท ต่อไป เดี๋ยวก่อน ยกถาดก่อน อันนี้ กุมภกันรับหอกมีซ่องต้นในหนึ่งกระถางกุมภกันรับหอกเห็นไหมจะเป็นบอนใบยาวๆแดงๆมีจุ้งเนี้ยหนึ่งร้อยบาทกุมภกันรับหอก อึ๊บโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวแข้งข้า อืม ต่อไป อันนี้เอาไว้ก่อน อึ๊บ เอานกมาเก็บ อันนี้เหรอ อ่ะชายชนชายชนมีแม่มีลูกสองต้นโอ้มีนอเล็กนี่ขึ้นอีกหนึ่งต้นนี่เห็นปะ ป้ายน้อยแต่ก็ป้ายหนาแต่แก่แล้วนะหนึ่งร้อยบาทชายชน หนึ่งร้อย อันนี้อันนี้มหาราชินีมหาราชินีนี่ก็หนึ่งร้อยบาท ไปบอลมีหัวนะจ๊ะไม่ต้องกังวล อันนี้พี่เสื้อสมุทรมีซ่องต้น อันนี้ก็หนึ่งร้อยบาทนี่ใบยับแล้วนะเนี่ย <laughs> ถ้ามันถ้ามันเล็กทำไมมันเล็กไม่รู้มันลูกมันนะ เออแต่แม้มันใบใหญ่ก็ป้อยแยกมา หนึ่งร้อยบาทมีซ่องต้น ต่อไปผู้ใหญ่โชตินี่กอแน่นๆหนึ่งร้อยบาทอันเนี้ยเนี่ยขึ้นมาสีชมพูเนี่ยคือขึ้นไหมทั้งนั้นเลยนะผู้ใหญ่โชติเรื่อยนี้
ไอ้นี้ ไอ้ไอ้ไอ้ทองทองอะไรนะ
เบญจรงค์น้ำทองปะ
เออ เอาไว้ก้นก็ได้
มันมีหัวนะเนี่ย ป้าอ้อยว่ามันจะเบญจรงค์นะเนี่ย
เบญจรงค์
เอาเถอะช้างหนึ่งร้อยบาทเอาไปก่อนแล้วแต่นะไม่รู้ว่าผู้ใหญ่โชติหรือเบญจรงค์
เบญจรงค์อันนี้
ไม่มั่นใจเพราะป้าอ้อยมีอันนี้อยู่มันมีหูใต้ใบด้วย
ใบยาว
แต่ใบผู้ใหญ่โชติมันก็มีหูใต้ใบ อันนี้ก็พลอยชมพูเมื่อวานนี่แหละอ่ะเอามาค่ายหนึ่งร้อยเลยนี่ใครอยากจะไปสะสมก่อนเน้นๆใหญ่ๆ ให้มันจบๆต่อไปถาดสุดท้ายอึ๊บ ถาดสุดท้ายอันนี้ยักษ์วิชุดา เดี๋ยว อันนี้ลูกมันใบมันเรื่องตัดทิ้ง อันนี้มีแม่แม่แล้วก็ลูกมีลูกสองต้นวิชุดาหนึ่งร้อยบาทวิชุดา นี่อันนี้ลูกหนึ่งต้นอันนี้ลูกหนึ่งต้นอันนี้แม่นี่ หนึ่งร้อยบาท ต่อไปซี่เทพารักษ์ซี่เทพารักษ์เนี่ยมีสามต้นนะในหนึ่งกระถางเนี่ยพอแยกนอกมา แล้วมันก็ขึ้นคนละมุมไม่รู้มันหัวมันหรือยังไงหนึ่งร้อยบาท อันนี้เอาไว้ผ้าไหมยังไม่ได้ผ้าเลยนะ
อืม
ไม่ค่ายนะจ๊ะซี่เทพารักษ์เอาไหม ต่อไปโออันนี้ก็ไม่ค่ายหนุมานเนี่ย หนึ่งร้อยไม่ค่าย อันนี้ลูกยักษ์นี่ลูกยักษ์ที่มีหูใต้ใบดกๆเลย หนึ่งร้อยบาทนี่ดูหูซะก่อนเห็นไหม หนึ่งร้อยบาทลูกยักษ์หนึ่งร้อยบาท แล้วก็กระถางสุดท้ายงาวกวนอูมีซ่องต้นนี่มีมีรอด หนึ่งร้อยบาทนี่ เอาละจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยก็มีบอนสวยๆอันนี้ป้าอ้อยไม่ค่ายนางกีรินีหนึ่งร้อยไม่ค่ายเพราะว่าซี่สวยแล้วลูกก็ขนาดนี้เนี่ยดูสิกีรินีซี่นี่ เก็บ นี่ แล้วก็นกหัสดายุนี่ก็ไม่ค่าย ค่ายหนึ่งร้อยค่ายไม่ได้ไม่ค่าย <laughs> ไอ้โอ้โหก็จะได้ไอ้นี่ก็ซี่เทพารักษ์เดี๋ยวเอาไว้ผ้าก่อนมันหมดแล้วเลือกกระทั่งเดียวนี้แหละ แล้วก็นี่หนุมานเนี่ยค่ายได้ไงโอ้โหเลี้ยงก็จะแตกลูก เอาละจ๊ะสุดท้ายนี้ป้าอ้อยก็มีบอนซี่สวยๆมาแบ่งปันให้พี่ป้านะอาประมาณนี้เนาะจัดโปรหนึ่งร้อยบาททุกกระถางกระถางไม่ได้มีต้นเดียวนะจ๊ะกระถางก็มีกอมีต้นมีซ่องต้นสามต้นแล้วแต่ตามคลิปที่ลงเลยก็จะได้แค่กระถางเดียวเท่านั้นใครสร้างก้อนก็คือได้ก้อนเท่านั้นแหละจ๊ะไม่ไม่ได้มีซ้ำรองนะจ๊ะ ป้าอ้อยก็ขอฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยนะจ๊ะขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่า ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีความสุขนะจ๊ะ วันนี้ป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้สวัสดีจ้า